สวัสดีครับ วันนี้ครูจาก็จะมาอัปเดตข่าวสารนะครับ ของคริปโตเคอเรนซีนะครับประจำวันที่ 13 ถึงวันที่ 19 พฤศจิกายนนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ มาดูข่าวแรกกันเลยนะครับ ข่าวที่1นะครับเกี่ยวกับ Sand นะครับตอนนี้ Sand ทำระดับสูงสุดใหม่นะครับหลัง Sandbox Metaverse Alpha เนี่ย เตรียมเปิดตัววันที่ 29 พฤศจิกายนนี้นะครับ ราคาเหรียญ Sand พุ่งขึ้นทำระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์นะครับ หลังจาก Animoca Brands ผู้สร้างเกม The Sandbox นะครับประกาศเตรียมเปิดให้ผู้เล่นสามารถเข้าใช้งาน Sandbox Metaverse Alpha นะครับภายในวันที่ 29 พฤศจิกายนถึง 20 ธันวาคมนี้นะครับโอ้โห เป็นข่าวที่ คนที่รักการเล่นเกมนี้คงตั้งหน้าตั้งตารอนะครับอย่างไรก็ตามนะครับ จะมีผู้เล่นที่ได้รับเลือกเพียง 5,000 คนที่สามารถเข้าใช้งานได้นะครับ ซึ่งผู้เล่นมีโอกาสสร้างรายได้จากการเล่นแบบ Pay to Earn นะครับเป็นเหรียญ Sand นะครับได้สูงสุด 1,000 เหรียญ รวมถึง NFT พิเศษอีก 3 ชิ้นนะครับ เมื่อร่วมเล่นเกมภายใน The Sandbox นะครับโอ้โหข่าวแรกนี่ว้าวมากๆนะครับราคาเหรียญ Sand ก็คงจะพุ่งขึ้นไปอีกแน่นอนนะครับ มาดูข่าวที่ 2 ครับ นักลงทุนรายใหญ่ช้อนซื้อ Bitcoin เพิ่มกว่า 207 เหรียญ ข้อมูลจาก Blockchain Explorer นะครับของ Bitcoin พบว่าที่อยู่กระเป๋าที่มี Bitcoin เป็นจำนวนมากนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าวาฬนะครับ มีการช้อนซื้อ Bitcoin ในช่วงที่ราคาย่อตัวลงมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับแถว 60,000 ดอลลาร์เป็นจำนวนถึง 207 เหรียญ ทำให้กระเป๋าดังกล่าวนะครับกลายเป็นกระเป๋าที่มี Bitcoin สูงที่สุดเป็นอันดับที่ 3 โดยมี Bitcoin รวมกันถึง 193,433.46915 Bitcoin โหคิดเป็นมูลค่าประมาณ 12.84 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับจะรวยกันไปไหนครับเนี่ย มาดูข่าวที่ 3 นะครับ ยอดค้นหา NFT บน Google นะครับพุ่งทำยอดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ ข้อมูลการค้นหาจาก Google นะพบว่าการค้นหา NFT เนี่ยหรือ Non-Fungible Token กำลังได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นนะครับ โดยยอดการค้นหาได้ขึ้นทำระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับ สูงกว่าคำที่เกี่ยวข้องอย่าง Dogecoin Blockchain รวมถึง Ethereum นะไปแล้วนะฮะตอนนี้ ทั้งนี้นะครับกระแสความสนใจใน NFT เนี่ยเริ่มเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ท่ามกลางความนิยมใน NBA Top Shot นะครับที่สร้างโดย Dapper Labs นะครับและการเติบโตของเครือข่าย Ethereum ในช่วงปีนี้ ข่าวที่ 4 ครับ Time Magazine นะครับจับมือกับ Galaxy Digital นะครับเตรียมถือ Ethereum นะครับเพื่อสนับสนุน Metaverse นิตยสาร Time ในสหรัฐนะครับ ประกาศร่วมมือกับ Galaxy Digital นะครับบริษัททางด้านการลงทุนของ Mike Novogratz เพื่อเตรียมสร้างเนื้อหาให้ความรู้เกี่ยวกับ Metaverse เป็นรายสัปดาห์นะครับบนเว็บไซต์ของ Time Magazine นอกจากนี้นะครับ Time Magazine เนี่ยยังได้ระบุอีกว่าบริษัทมีแผนที่จะถือครอง Ethereum นะครับตามเงื่อนไขความร่วมมือโดยก่อนหน้านี้ได้ถือครอง Bitcoin อยู่แล้วจากความร่วมมือกับ Grayscale และยังเคยกล่าวว่ากำลังเตรียมระบบให้ผู้อ่านสามารถจ่ายค่า Subscriptions ด้วย Cryptocurrency นะครับ รวมถึงเคยออกปกนิตยสารฉบับพิเศษที่อยู่ในรูปแบบ NFT จำนวน 3 ชิ้นอีกด้วย ทุกวงการเลยครับตอนนี้กำลังเข้าสู่คริปโตเคอเรนซีนะครับ มาข่าวที่ 5 ครับ รัฐบาลอินเดียเตรียมลดภาษีคริปโตนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าลดกันขนาดไหนนะครับ รายงานจากสำนักข่าว CNBC TV 18 อินเดียนะครับ รัฐบาลอินเดียเนี่ยกำลังพิจารณาเปลี่ยนการจัดประเภทธุรกิจของกระดานซื้อขายคริปโตเคอเรนซีจากเดิมนะครับที่ถูกจัดอยู่ในประเภทเดียวกับการซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ เป็นประเภทแพลตฟอร์ม e-commerce ซึ่งจะส่งผลให้ภาษีจากการซื้อขายถูกลดลงนะครับจาก 18% เหลือเพียง 1% เท่านั้นโอ้แม่เจ้านะครับ สุดยอดมากๆนะครับ เมื่อไหร่ไทยเราจะทำแบบนี้บ้างนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับอาจส่งผลกระทบต่อผู้ใช้บริการกระดานซื้อขายคริปโตเคอเรนซีครับที่มาจากต่างประเทศ เนื่องจากเมื่อเดือนกรกฎาคมนะครับรายงานจาก Business Insider India นะครับระบุว่ารัฐบาลมีแนวคิดจะเก็บภาษี 18% สำหรับบริการลักษณะดังกล่าวที่มาจากต่างประเทศ ซึ่งจะทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางภาษีขนาดใหญ่นะสำหรับผู้ใช้บริการกระดานเทรดหลายเจ้า มาดูข่าวที่ 6 ครับเกี่ยวกับกีฬาบ้างนะครับ สโมสรเบสบอลเพิร์ธฮีทเตรียมจ่ายค่าตัวนักกีฬาเป็นบิตคอยน์ Perth Heat ครับสโมสรเบสบอลในประเทศออสเตรเลีย ประกาศความร่วมมือกับ OpenNode ผู้ให้บริการด้านการชำระเงินด้วย Bitcoin เพื่อเตรียมระบบจ่ายค่าตัวนักกีฬาและเจ้าหน้าที่เป็น Bitcoin ผ่าน Lightning Network และทางสโมสรเองนะครับก็สามารถรับค่าสปอนเซอร์ ค่าซื้อสินค้า หรือค่าอื่นๆเป็น Bitcoin ด้วยเช่นกัน ไม่เพียงเท่านี้นะครับ ทางสโมสรยังได้ rebrand ตัวเองเป็นทีมเบสบอลบิตคอยอีกด้วยนะครับ โอ้โห อะไรจะคลั่งไคล้ในบิตคอยขนาดนี้นะครับ ข่าวสุดท้ายข่าวที่ 7 นะครับ เป็นข่าวระดับประเทศนะครับแซนซิบาร์นะครับกำลังพิจารณารับบิตคอยอย่างเป็นทางการ สำนักข่าวท้องถิ่น The Citizen นะครับระบุว่าแซนซิบาร์เนี่ยดินแดนกึ่งปกครองตัวเองนะครับในประเทศแทนซาเนีย ทวีปแอฟริกานะครับกำลังพิจารณาแนวทางยอมรับคริปโตเคอเรนซีอย่างบิตคอยเป็นช่องทางการชำระเงินอย่างถูกต้องตามกฎหมาย โดยมัตริกโซรากานะครับรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศได้กล่าวว่า รัฐบาลกำลังหารือกับธนาคารและก็กระทรวงต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการยอมรับและการออกกฎหมายคริปโตเคอเรนซีนะครับเป็นช่องทางการชำระเงินอย่างเป็นทางการในแอฟริกาเนี่ยตอนนี้ก็กำลังวิ่งเข้าสู่คริปโตเคอเรนซีโดยเฉพาะเหรียญหลักอย่างบิตคอยอย่างมากครับ คาดว่าจะทำให้ราคาบิตคอยพุ่งกันขึ้นไปอีกนะครับ ก็หวังว่าข่าวในสัปดาห์นี้ที่ครูจานำมาฝากกันนะครับ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องโค้ชครูจานะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆ ในทุกๆสัปดาห์ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ